มีสระว่ายน้ำโรงแรมกันทุกคนอยู่นี่อยู่ชั้น นี้อยู่ชั้นห้าค่ะ มีสอง มีสองที่ชั้นห้ากับชั้นที่สิบสองโอ้ยบ่มีคนว่ายเลยเนาะก็สิแม่นยายเจิมกับสเตฟานล่ะค่ะว่ายโอ้ยทุกคนมันแม่นอีหยังเนี่ยมาเบิ่งซอยกันดูยายเจิมก็อยากกินแท้นี่แหมใบชะพลูนี่แหมซะมางามคักงามแน่แท้ทุกคนยายเจิมเห็นอีหยังก็เป็นแนวกินเบิดค่ะ ไปชั้นสิบสองก่อนค่ะที่ไปว่ายน้ำอยู่ชั้นสิบสองอืมผักสาบพลูใบชะพลูแม่นบ่ผักอีเลิศแม่นบ่บ้านเฮาเอิ้น
Då är det Skytrain står det något där. Två. Till tvåan. Hallå! Till tvåan åker du, går du till B T S Skytrain.
Yeah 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 ทุกคนดูตึ๊ดตึ๊ดชุดอะไรนี่อือหือไปเลยค่ะ ออกไปเลย อยู่ตรงไหนสระว่ายน้ำ โอ้ย มาแล้ว ชั้นที่สิบสองมาหอดกรุงเทพก็บ่ได้ฟังฟ้าฟังไฟหยังดอกค่ะทุกคน จะต้องว่ายน้ำก่อนเลยค่ะโอ้ยมองนี้แหมอ่ะมันก็ตามแต่สเตฟานนี่ชั้นสิบสองค่ะ โอ้ยก็สิมีแต่ตึกแต่หยังเต็มพุ่นล่ะพุ่นน่ะ อ่ะ
Det här var ju bättre.
อืม อันเนี้ยละเบเถอะข้างล่างดีกว่าหรอก อืม
Det som har spytt i alla fall.
yes เอาเบิ่งรอบๆก่อนนะเอายอฟิล์มมาเปิดสิไปสั้นข้างล่างดอก อันนี้มัน มันเป็นยังไงบุข้างล่างดีกว่า พระเอกว่า ฝั่งนี้สิเป็นยังไงมาเบิ่งดูเออไม่มีแต่ตึกโอ้ถนนหนทางคุณทุกคนแต่ตึกฝั่งนี้มีแต่ตึกแต่ฝั่งยายเจิ้มอยู่ไม่มีตึกไปไหวสั้นหาชมวิวต้นไม้เลยค่ะทุกคนยายเจิมนี่ เห็นในต้นไม้อันบ่ได้ดอกค่ะ จะต้องถ่ายให้ทุกคนดูก่อน เพราะว่าเป็นคนชอบสวนค่ะทุกคนอืมอืมพระเอกก็ว่ายน้ำแล้ว เดี๋ยวยายเจิมก็จะว่ายเหมือนกันแหละค่ะอืมนี่มองว่ายน้ำตรงที่ออกกำลังกายแต่สระสระนี้ก็จะเป็นสระของยายเจิมกับสเตฟานเหมือนเดิมค่ะมองออกกำลังกาย เป็นหยังพระเอกฮ้องกากๆว่าแม่นมันหนาวบ่ อยู่หนองจะบกกันอยู่บ้านยายเจิมมันฮ้อนมาอยู่หนาวบ่พระเอก เบ่ยะ โอ้ยพระเอกเอ้ยโซโลเซเลเนาะ เบิ่งดูทุกคนว่าเด็กน้อย พุ่นน่ะพุ่นน่ะ อื้อหือทำท่าเอ้ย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 บ่มีผู้ใดเห็นว่าซั่นว่า เอ้ยสูงเท่าไหร่ สองเมตรสิบ เกิน แต่บร
Ja, men det är inte varmt.
อินเตอร์วาง
Nej,
เออ
duschen var iskall nu. Fy fan.
<laughs> พระเอกว่าน้ำเย็นเจี๊ยบว่าซั่นอ้าวบายลูกไป
Jag står här.
เดี๋ยวจะเจิมติดตั้งกล้องไว้ให้กันล่ะค่ะโอ้ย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  อืม เดี๋ยวจะเจิมติดตั้งกล้องว่ายน้ำแล้วนะคะ ไปว่ายน้ำด้วยกันค่ะทุกคนยายเจิมไปว่ายน้ำแล้ว
Jag går på den här sidan då. Gå på den här sidan. Andra sidan.
ไปฟังคุณมาสูงพูดเจอมายางมาฟังนี่ มาว่ายน้ำด้วยกันกันทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็ไปยังสิเตะฟ้านถอดซิบอกมันเสียกันบอก อุ้ยน้ำก็เย็นทุกคน ว่าว่ายนะ กรุงเทพมื้อนี้บ่หนาวฝนตกอากาศเย็น อายุไอ อายุบ้านร้อนๆมาเจออากาศเย็นทุกคน มันมีเหงื่อแตกเลยที่นี่ใช่ว่ายน้ำพอ มีคอกอยู่ Hotel อันนี้คงจะเป็นร้านอาหารอ่า ก็ต้องเป็นอาหารเช้ามั้งคะตรงเนี้ย ใช่แล้วค่ะ อืมอืม นั่งเล่นมั้ง นี่ก็จะเป็น reception อันนี้เป็นดอกไม้ ดอกไม้สดหรือพลาสติกเนี่ย พลาสติกค่ะ <laughs> ไอ้เจิมกับว่าแม่นไรดอกไม้สดทุกคน ไฟสวยดีค่ะ อืม
โอ้ยเนาะใกล้ๆนี่แหละ
นี่
โอ้ยเนาะ
นี่พระเอกสิตัดผมแล้วค่ะทุกคนเบิ่งดูนี่นะคะทรงผมสิเป็นทรงผมใหม่เลยค่ะเด้อสิเป็นทรงผมรองทรงไทยสไตล์นะคะ พระเอกโอเคบอ <laughs> เอาค่ะ
คุยกันเองเด้อ
อืมเอาพระเอก
เข้าใจเพิ่นหน่อยนะพ่อใหญ่
อืมพ่อใหญ่เอ้ย
Så jävla ser ut.
อืมรอรอรอพ่อใหญ่
เออบอกบอกเพิ่นแล้วแกฟังรู้เรื่องไหม
อืม ฟังไม่รู้เรื่องดอก
ฮะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
เหรอ
อืม
ถ้ารู้เรื่องก็เออคุยภาษาเดียวกันเลยเด้
อืม จ้ะ คุยภาษาเราเดี๋ยวโอเคแองสกิ้งงามแล้ว ล่ะรอแล้ว
Det ser ut som det är tjockare på andra sidan. Och
คนเบิ่งเด้อผมพระเอกอะค่ะ มันออกว่าเป็นยังเสียนไหม สร้างกับหัวลอยเจอกับหัวหล่อ ฝรั่งเอ้ยว่า
Inte göra så mot mig, mamma.
ติ ใหม่เบิด เอาโอเคแล้วพระเอกเอาพอแล้ว
De, de som är kockar det är de som var bra eller duktiga kockar.
อ๋อ
Och de har anat några.
อืม หลังจากขึ้นรถเหนื่อยทั้งวัน แล้วก็ไปว่ายน้ำแล้วก็เดิน พาพระเอกไปตัดผมแล้วก็มากินอาหารที่ยายเจี๊ยบถูกใจค่ะทุกคน อาหารถูกใจคืออย่างวตีอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารฟูจิค่ะยายเจิมมาก ปลาซาบะนึ่งซีอิ๊วแล้วก็มีแบบ ผักไอ้กิมจิแล้วก็อิหยังหลายอย่างน่ะค่ะ ถ่ายทุกคนเบิ่ง
Fick mitt kaffe. I not feel good med i Bangkok. Nej.
พระเอกว่ามากรุงเทพ I say พระเอก
I don't feel good.
because he go inte Bangkok.
I, I, I don't feel good i Bangkok.
ผมไหมทุกคนหล่อไหม นี่ ทิฟฟานีโฮส
Nej, men jag ska aldrig göra det.
เป็นอาหารญี่ปุ่นที่เก่าหลัง แต่ปลาอะไรเจอมาปลาค่ะ กินก่อนฟูจิ ปีหน้าค่อยมากินอีก วันนี้ได้กินอาหารถูกใจอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน มากิน ปลาซาบะกับยายเจิ้ม นี่ฮด เออไป เนี่ย พระเอกเลยโอเคพออ๋อเขาเนี่ย อืมแซ่บพอทุกคนมึงดูป่า อืมแซ่บแซ่บ ให้ค่ะยายเจิมจะกินแค่นี้โชว์แค่นี้ล่ะพระเอกก็สิกินยากจับกล้องให้นะคะ ยั่วๆจังหน่อยก่อน เดี๋ยวป้านกับมาแล้ว โอเคเบอร์ยะแอเตอ กินเลยอร่อยอร่อย
Okej.
<laughs> อาหารถูกใจยายเจิมแซ่บแซ่บแซ่บ มาค่ะมาแซ่บมากัน เจิมกินเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะ ก่อนจะกลับสวีเดนไปกินในไอปลาแซลมอนตรงนี้ก็จะกินใน ปลาซาบะไปก่อน กูด กูด
Mm.
แล้วของสเตฟาน อือหือน่ากินจังเลยนะสเตฟานนะ เบอร์ เอ๊ะ ของยายเจิ้มมาแล้วค่ะของยายเจิ้มก็จะเป็นเอ่อ มะม่วงค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง มะม่วงไอศครีมนั่นแหละโอเคเบอร์ยะอีทเริ่มกินเลย แซ่บแซ่บแซ่บคือเก่าเลยเจ้า
Donald Trump är red on the head, you know, angry.
แซ่บค่ะ
Ser ut som jag fot, eh, boxare. Sån här, vad heter det? Det var inte bra. Jag ska aldrig klippa mig sån här.
พระเอก
Det ser ut som en boxare.
พระเอกพระเอกก็ตัดผมมาหมักว่าซ่าน
sjutton var det.